สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2568 พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม มื้อนี้พาเดินทางครับ มาหาพ่อเซียนทองนะครับ FC กะถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นพ่อถือว่าแม่นนะครับผม พ่อเพิ่นเด่นให้ 2 เลยเพิ่นว่านะครับผม จับคู่บ่เข้านะครับ เอานะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 มาโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อยู่หน้าบ้านพ่อเพิ่นนะครับ เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับ เลขเด่นพ่อถือว่าเดินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดมีเลขติดเป็นแม่น จังจับมาใส่เลขเด่นพ่อ เอาเข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับผม เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้ามักจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม บ่มักคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ ครับผม
บ่ทันมาเจ้าของเขา
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะ มี FC ถามมาอยู่พ่อ
ว่า
แวะมาหาพ่อเซียนทองท่านผู้ชม มาไกลๆ มือมาโค้งสุดท้ายนี่ละนี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นพ่อ พ่อเพิ่นเด่นให้ 2 เลยนะครับ เลขดับท่านผู้ชมนะครับ มีดับอยู่ดับบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรของพ่อกับสูตรง่ายๆ ถอยแต้มนะครับ ดับบ่อยู่ดับ 3 นะครับผม 3 มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นละ
เอาแต่เลขเด่นท่านผู้ชม เอาแต่เลขเด่น ถ้าผู้ใดมักเลขดับพ่อสูตรง่ายๆนะครับ หลักหน่วยล่างถอยลงมาแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่นละ
แต่ว่าเลขเด่นเดินดี เดินดีที่พ่อ นี่พ่อไปจับแต่ 42 ท่านผู้ชม 25 26 27 28 มีฮอด 42 24 บ่มีแต่ 32 23
ตัดถิ่มสิเนาะ
โอ้ ถ้าพ่อจับเนาะ
แม่น
32 นี่ เพราะว่า 3
ประกบไว้อยู่ ตัดถิ่ม
เลยตัดออกที่พ่อ
ตัดออกแล้ว
เอาจับคู่บ่เข้าพี่น้อง เข้าก็ว่าเข้า บ่เข้าหั่นก็ว่าบ่เข้า
บ่เข้า
นะพ่อเนาะ
ตัดออก บ่เข้าแม่นบ่
แต่ว่าเลขพ่อ เลขเด่นนี่สุดยอดอยู่เด้ เลขเด่นแม่นอยู่ เอาเลขเด่นเอานะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
เอาเลขเด่น เอางวดนี้พ่อ
งวดนี้ก็นี่แล้ว
โอ้ย เห็นนี่ท่านผู้ชม ชุดบนล่างคือเก่าบ่พ่อ
ชุดบนล่างเรามีเลขสามตัวให้มาที่เราเบิ่ง
ให้สามตัวพร้อม โอ้ คือคักแต่พ่องวดนี่ ให้สามตัวนำ มักเลยบ่พ่อ ชุดสามตัวงวดนี้จังได๋
แม่นอยู่ว่ามักอยู่เลย
มักเลยมาจังให้ เด่นตัวใดพ่องวดนี่ เลขเด่น
เด่น 05 ล่ะ
เลขไอ้ชุดเลขเด่นเลขวิ่งไหมพ่อ
นี่สองตัวเลย
คือมีหนึ่งนำพ่อ หนึ่งนี่จับอยู่บ่ คือบ่ได้จับ คือบ่ตัดออกพ่อ
ตัดออกไปถิ่มเลย บ่ได้จับอยู่นี่
เอาแต่ 0 กับ 5
เอาแต่ 0 กับ 5
บนล่างเด่น 0 กับ 5 มีศูนย์ยังไงพ่อ
นี่02 03 04 0 06 05
05มาใส่พี่
ใช่พี่ ความไปรักหา
<laughs> เพราะว่ามันมาหลักหา
เห็น
ศูนย์มาหลักหาท่านผู้ชม
เออ
ไอ้หา หาคู่กับศูนย์นี่
แม่น
หลักหาตัวได้พ่อ
เออ
หลักหา
57กับ58น่ะ
57 58 59แล้วก็ 05หลักหามี57
59 แม่น
58 59 05มักคักเลยบ่05นี่พ่อ
แม่นอยู่
โอ
แม่น้
ไม่พ่อคือมาถึกใจเบ้าเท่าไทบาทนี่พี่น้อง
เออ
ศูนย์กับหานี่เด่นซ้ำกันบ่พ่อ
สำคัญ
เด่นซ้ำกัน
ประกบเข้ากันเลย
ประกบเข้ากันเลย เอาสามตัวจังไหนคือได้005
ก็ขึ้นมักเลย
ขึ้นมัก
ขึ้นมักนะ
เอาหลักร้อยนี่ศูนย์ใส่เลย
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะพ่อเพิ่นให้เด่น0กับ5งวดเนี่ย นะครับ0กับ5ผู้ใดบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับนะครับหาเหล็กติดมาใส่ เดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อจึงจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆนะเป็นชุดบนล่างเน้นหลักหาบ่พ่อ
นี่แล้วหา
หาเด่นก็ศูนย์
แม่น
หาเด่นก็ศูนย์ท่านผู้ชมเน้นคักๆตัวใดพ่อ
คือ05
05เลย จัดเล่นบ่พ่อ
ชัดเนี่ย
บาทนี่ จัดเลยท่านผู้ชมถือใจเบ้าเท่าไหร่ละพ่อมาโลด เออ มันออก50แล้วมันก็จะออก05ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นเดี๋ยว
เออเออบ่อยู่แล้วผมว่า
คิดว่า ไปบนโดยเลยดิเพราะว่าล้างออกไปแล้วนี่แม่นบ่
เออ ถามมาขึ้นมาบนมา005เลย
แม่น
ท่านผู้ชมหลัก0 02 03 04 06นะครับหลักหาคือ57 58 59แล้วก็05นะครับอันนี้คือหลักหาพอวงกลมให้ที่05ตัวร่อง57กับ58บ่พ่อ
แม่น
สามตัวหางเดียว005ถ้ามาบนพ่อว่า แต่ว่าหาเด่นเนาะพ่อน้องวันนี้เนาะ
แม่นอยู่
หาเด่นเด้อพี่น้องเด้อ นะผู้ใดบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับให้นี่หาตัวมาใส่หา จะหา1 หา2หา3หา4หา5หา6แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก
นะหามาชนหลายหลายสำนักอยู่งวดนี่ เอา นะครับพอมั่นใจคือ05ตัวมักเบาเท่านี้ละ สามตัว005เลยนะพอเนาะ
แม่นแล้วมักอยู่นำอยู่บ่
เออ พอมักคักแล้ว
เพราะว่ามัน50ไปล่างต้องไปบนบัด
เอา ต้องไปบน
เป็น05 005ได้แล้วบัดนี้
ถ้าสูตรดับล่างท่านผู้ชมถ้าสูตรดับล่างของพ่อ32 หลักหน่วย2ถอยลงมาหนึ่งก็จะดับหนึ่ง
หนึ่ง แม่น
ถ้าของเบาเท่า <coughs> ของเบาเท่าถ้าสูตรเบาเท่า3 3กับ2เป็นหาเบาเท่าเลยบนลงพี่น้องหามันเด่นอยู่แล้วงวดเนี่ย หามา เออเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หามาท่านผู้ชม
รับตารางก็ไปบนได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ว่างั้นดับสาม <laughs> ไปมาเป็นบน
พ่อว่าอยู่งวดที่แล้วคันว่า 3 ดับ 3 นี่ไปบนเด้อพ่อเพิ่นว่า บาดนี่มันผันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
เออพ่อเพิ่นก็ว่าอยู่งวด W W ดอกพี่น้องสูตรเพราะว่าเป็นสูตรถอยสูตรง่ายๆนะพ่อเนาะ
ถอยเตรียมนึงเนาะ
เออสูตรถอยแต้มสูตรง่ายๆ เอาเลขเด่นเอาท่านผู้ชมนะครับงวดนี้ 0 กับ 5 เด่นที่ 5 เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมเอาบาทนี่บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับ <coughs> แคปหน้าจอเด้อนะครับ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ในเด้อเพิ่นว่านะครับเลขเด่นเลขวิ่งพ่อเซียนทองนะครับท่านผู้ชม 0 กับ5เนาะพ่อเนาะ0 กับ 5 เด่นที่ 5 นะครับท่านผู้ชมเป็นชุดมาได้บนล่างนะพี่น้องเด้อนะครับมาได้บนล่างนะครับ
กลับตัวน้องตัว
กลับตัวด้วยนะครับผม โอ้ถ้ากลับด้วยก็หลายคุยได้พอเนี่ย
กลับ05 50
กลับ05 50เนี่ยว่าพ่อ
แม่น
พอมันมากลับตัวเน้นนี่ละ05 57 75 58 85เอาแตตัวเน้นพอเพิ่นว่าถ้าว่ามันหลายหลายคู่นะพอเนาะ
แม่น
หลัก0 02 03 04 06นะครับพอเพิ่นเน้นหลัก5 57 58 59 05พอมามันหาศูนย์ออกแล้วเลยเอาเป็น05ตัวนี้ท่านผู้ชม แต่ว่ากลับตัวด้วยนะครับ3ตัว005นะครับ005ท่านผู้ชมเน้นคักๆคือ05ตัวร่อง57กับ58นะครับท่านผู้ชมได้พอของพอเบิ่งนะนี่ท่านผู้ชม50มันออกไปแล้วพอเพิ่นเลยว่าเป็น05นะครับคือติดศูนย์แล้วครับ02 03 04 05 06เน้น05 57 58 59นะครับเน้น57กับ58นี่เอานะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อถามักเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ
บ่มักกับพัน
บ่มักกับเบิ่งซื่อๆนะพ่อเนาะเบิ่งไว้ซื่อว่าเอ๊ะมันจะของพ่อเซียนทองนี่มันเดินดีบ่เนาะ
มันก็เลขคำนวณตื้อเนาะ
เป็นเลขคำนวณนะพ่อเนาะเป็นเลขคำนวณ แต่ว่ามักคักคือ05งวดนี่
แม่นล่ะ
เออจะเป็นจังไดเนาะงวดนี่เออคือเลขประจำบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม05เนี่ยนะครับถ้าหามาคือ05
แม่น
สามตัวมัก005ที่พ่อ
แม่น
เอานะครับนี่แหละพี่น้องนะครับหลัก0 02 03 04 06หลักศูนย์นี่บ่มีตัวร่องบ่พอถ้า05บ่มาเนี่ย
ก็ร่อง03นี่แล้ว
03
แม่น
ถ้าหลักศูนย์คือ05บ่มาจะเป็น03บ่พอ
แม่น
เอาท่านผู้ชมพอเอามาตัวร่องคือ 03นี่ถ้าหลักศูนย์นะครับหาผู้ใดเอาหน่อยคู่หน่อยชุดก็แค่05 03 57 58ท่านผู้ชม4คู่กลับตัวไว้นำนะครับกลับตัวไว้ด้วยบนล่าง นี่นะครับ พ่อเซียนทองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟซีรอเลขเด่นเลขวิ่งพ่อของพ่อให้ 0 กับ 5 งวดนี่ เด่นที่ 5 นะครับ ผู้ใดมีเลขติดจับมาใส่เลย แต่คิดว่า 5 มาบ่พ่องวดเนี่ย
มันแม่นอยู่
มาแท้พ่อมันมา คืองวดที่แล้วนี่พ่อเพิ่นเด่นให้ท่านผู้ชมนี่ พ่อเพิ่นว่า 2 เด้อ เด่นที่ 2 ตัวเดียว งวดที่แล้วมี 2 กับ 4 9 นี่พ่อเพิ่นมาให้ตัดออกนะครับ คืองวดนี้ 1 พ่อเพิ่นให้ตัดออกนะครับ มี 1 งวดนี้มี 1 มี 0 มี 5 นะพ่อเนาะ
แม่น
ตัด 1 ออกเหลือ 0 กับ 5 งวดที่แล้วนี่ 2 4 9 พ่อเพิ่นว่า 9 นี่บ่เอา เอาแต่ 2 กับ 4 เด่นแค่ 2 กับ 4 เน้นที่ 2 เน้นที่หลัก 2 งวดที่แล้วเนี่ย 2 กับมา 32 อู้ ฮ้อนนะพ่อเนาะ
แม่น
ฮ้อนพี่น้อง
เอ้า
บ้านเฮาอากาศมื้อนี้เสียวเอา ครึมๆ แต่ว่าเอา
เป็นแต่ฝนตกอยู่
เออ เป็นแต่ฝนตกเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อ มักคักๆ ตัวใดพ่อ ย้ำเอฟซีพ่อนะ
05 50 นี่นะ
05 50
005 เลย
สามตัว 005 เลย
แม่น
เอา มั่นใจบ่พ่อ
ว่ามั่นใจอยู่เลยว่า
มั่นใจพ่อนะ มั่นใจท่านผู้ชมนะครับผม เอา ขอบคุณพ่อเซียนทองพ่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับผม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ